หลายคนทำออนไลน์นะคะ แต่ยังไม่เคยได้ตังค์สักบาทจากออนไลน์นะคะ วันนี้ครูโชจะมาบอกให้เลยว่าทำยังไง คุณจะต้องทำยังไงถึงจะได้เงินจากออนไลน์ ทำออนไลน์ให้ได้เงินทำยังไง วันนี้จะมี 3 สิ่งที่จะทำให้คุณได้เงินออนไลน์ง่าย ๆนะคะ ก็คือ 1 เลยคุณต้องขายนะคะ ขายสินค้า ขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนก็ตาม ในสินค้าที่คุณชอบ สินค้าที่คุณรัก สินค้าที่คุณใช้อยู่นะคะ คือคุณต้องขาย ถ้าคุณไม่ขายคุณจะไม่ได้เงินบนโลกออนไลน์เลยนะคะ สิ่งที่สองที่คุณจะต้องทำก็คือ ขาย แต่เป็นการขายความรู้ ก็คือคอร์สต่างๆ นั่นเอง ขายความรู้ที่คุณมีที่คุณสะสมประสบการณ์มานานนมแล้วนะคะ ขายคอร์สต่างๆ ขายวิธีการต่างๆว่า เฮ้ยจะทำยังไงให้ผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้นะคะ และสิ่งที่สามที่ครูโชจะให้คือการขายอีกเหมือนเดิมนะคะ คือการขายความสามารถนั่นเอง ขายความสามารถคือขาย บริการ บริการที่คุณสามารถที่จะส่งต่อให้อีกหลาย ๆ คนได้ไม่ว่าจะเป็นทำด้วยมือหรือว่าส่งต่อความสามารถของคุณนะคะ บริการถึงที่บริการในสถานที่ต่างๆก็ตาม สิ่งเหล่านี้สามสิ่งนี้ก็คือคุณจะต้องขายนั่นเอง ถ้าคุณจะทำเงินบนโลกออนไลน์ให้ได้ก็คือ คุณจะต้องขาย คุณจะหลีกเลี่ยงการขายไปไม่ได้เลยนะคะ แต่3สิ่งที่3ช่องทางที่คุณจะหาเงิน ทำเงินบนโลกออนไลน์ได้ก็คือ นี่เลย ขายสินค้า ขายความรู้คือคอร์สต่างๆ 3 คือขายความสามารถ นั่นคือการให้บริการต่างๆ นั่นเอง ถ้าคุณไม่ทำ3สิ่งนี้ คุณอยู่บนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะกี่ปี 5 ปี 10 ปี คุณก็ไม่สามารถที่จะทำเงินกับออนไลน์ได้เลย ที่ครูโชอยากจะฝาก